จะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชน ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด 2023 M1 อิงฟ้าชาลอต M2 ฟิล์มแจม M3 ฟรีมเบกกี้ M4 เข้มมุกดา M5 ไมอาโป M6 ณเดชน์ยาย่า M7 นุกปาย M8 พีพีบิวกิน M9 แท่งแหม่ม M10 ซีนุนิว ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4689191 หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ nineentertainawards.mcot.net ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 พฤษภาคมนี้ ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด 2023 ถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 25 พฤษภาคม 2566
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐ รางวัลขวัญใจมหาชนเนี่ย รักใครชอบใครรีบโหวตเข้ามานะคะ หมดเขตวันที่ 24 แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้รับรางวัลในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และในวันนี้นะคะคุณผู้ชมแป๋วมี ตั๋วพิเศษมาแจกนะคะ 1 รางวัล 2 คนที่จะเข้ามาร่วมเดินพรมม่วงไปกับดาราที่คุณชื่นชอบค่ะ วิธีการนะคะคุณผู้ชมคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด นะคะ ล็อกอินเข้าระบบก่อน แล้วกดเข้าไปที่แฟนดอมนะคะ แล้วคลิกเข้าไปเล่นเกม แล้วตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับรายการตกมันบันเทิงและ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ค่ะ เราจะเล่นได้ถึง 4 ทุ่มวันนี้นะ 5 คนที่มีคะแนนสูงสุดค่ะ เดี๋ยวทีมงานจะทำการสัมภาษณ์ เพื่อหาผู้โชคดีซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเพียงคนเดียว รับไปเลยบัตร Exclusive 2 ใบก็คือพูดง่ายๆ ไปชวนเพื่อนมาเลย 1 คนนะคะ ส่วนใครที่พลาดบัตรสุด Exclusive ไม่ต้องห่วงเรามีบัตรเข้าชมงานมาแจกด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าอยากจะได้บัตรเนี่ยจะต้องมารับวันไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนในงานแน่นอนนะคะ โชว์สำคัญของเราก็คือธีมเพลงด้วยหัวใจค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วจะบอกว่าปีนี้นะคะคุณผู้ชมต้องร้องว้าวแน่ๆ
เสน่ห์ความต่างที่ลงตัวถูกคัดสรรขึ้นเพื่อโชว์สุดพิเศษกับเพลงด้วยหัวใจ เพลงธีมงานประกาศผลรางวัล ไนน์เอ็นเตอร์เทน อวอร์ด ที่ปีนี้สร้างเซอร์ไพรส์เพราะไม่เพียงดึงวงร็อกเจ้าของรางวัลศิลปินกลุ่มแห่งปีถึง 2 ครั้งอย่าง สล็อตแมชชีน แต่ยังได้นางเอกสาวสุดฮอตเบลล่าราณี มาร่วมกันโชว์พลังเสียง แม้จะต้องมีการปรับจูนลายเสียงที่แตกต่างกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะทั้งสองศิลปินฝึกซ้อมกันเป็นอย่างดี ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีอันทรงเกียรติ พร้อมความตั้งใจที่จะทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
งานเนี่ย ไนน์เอ็นเตอร์เทน ก็ รู้สึกว่าเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็นี่ครับ นี่ยืนอยู่ข้างๆ ไม่คิดไม่ฝัน
เขินมากเลยค่ะก็
เหมือนกันเลยครับ เอ้า
ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยค่ะจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะโหยถ้าไม่ใช่งานนายเอ็นครบ20 ปีนี่แบบไม่กล้าเนี่ยแล้วร้องกับพี่ๆด้วยค่ะแต่ว่าคือมาด้วยใจเลยค่ะ
ตอนแรกก็รู้สึกเกรงๆเหมือนกันครับ ว่าจะทำออกมายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า มีน้องมาร่วมแจมด้วย แต่ก็สุดท้ายก็ <laughs> ได้ก่อนน้องมาแป๊บหนึ่ง <laughs> อยากจะเล่าเรื่องในรูปแบบของให้มันร็อกมากขึ้น เพื่อให้พวกเราได้ถ่ายทอดในรูปแบบของเราอย่างเงี้ยครับ
สาวเบลล่ายังเผยถึงความผูกพันกับเวที ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดที่มีโอกาสมาร่วมงานอยู่หลายครั้ง รวมถึงความประทับใจกับการคว้ารางวัลสำคัญ นักแสดงหญิงแห่งปีประจำปี 2019 และขวัญใจมหาชนเมื่อปี 2018 ค่ะ
ปี 2017 นะคะ มีโอกาสได้ไปพูดเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ประทับใจมากๆนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมกับทางนายเอ็นด้วย แล้วก็ได้เหมือน เราได้พูดแบบความรู้สึกความในใจแทนทุกๆคนในประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เลย แต่ว่าพอมาหลังเวทีเท่านั้นละคือหน้าเปียกไปหมด สำหรับ 2018 ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนเบลมาตลอดตั้งแต่เข้าวงการมาจนได้มาเป็นวันนี้ค่ะ ก็เป็นปีที่ประทับใจดีใจมากๆ 2019 นักแสดงหญิงแล้วก็ละครแห่งปีบุพเพสันนิวาสค่ะ เป็นอีกหนึ่ง masterpiece ในชีวิตเลยแหละที่ ตอนที่ถ่ายอ่ะก็คิดว่ามันจะต้องออกมาดีแล้วก็จะทำให้คนกลับมารักประเทศชาติมากขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปรากฏการณ์ถล่มทลายอะไรขนาดนี้ค่ะ ก็ดีใจที่เหมือนทำให้ เศรษฐกิจดีขึ้น แล้วก็ มันก็เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ เนาะที่แบบเป็นเรื่องทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ เราถือว่าเราเป็นคนของประชาชนอ่ะ เราจะต้องแบบเหมือน ก็พยายามจะเป็นแบบอย่างให้ได้ดีที่สุด หรือว่าช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด หรือว่าตอบแทนประชาชนในรูปแบบของแต่ละบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราก็รักษามาตรฐานของเราในหน้าม่านให้มีคุณภาพ และหลังม่านตัวเราก็ต้องมีคุณธรรมค่ะ
เตรียมพบกับโชว์เพลงด้วยหัวใจเวอร์ชั่นเบลล่ากับสล็อตแมชชีนได้ ในงานประกาศผลรางวัล ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด 2023 จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
เปิดมาแค่นี้ก็เตรียมกรี๊ดแล้วใช่ไหมรอนะคะ 25 ก็อีกไม่กี่วันแล้วค่ะ อ้าวไปต่อไปต่อนะคะ พวกเราจะต้องไปให้กำลังใจพี่ป๋อณัฐวุฒิกันหน่อยนะคะ เขาต้องการกำลังใจหนักมาก เพราะว่าต้องง้อเมีย
ขอโทษผ่านสื่อไปเลย เอ๋จ๋า ป๋อขอโทษจ้ะ นี่เหมือนในคลิปวันนั้นเลยนะ ขอโทษ ปีหน้า เมมลงโทรศัพท์เรียบร้อยครับผมปีหน้าไม่พลาดแน่นอนครับผม
ถึงกับยอมยกมือขอโทษสีภรรเมียเอ๋พรทิพย์ผ่านกล้องนายตะเทนเลยทีเดียวสำหรับคุณพ่อหน้าหล่อป๋อณัฐวุฒิหลังลืมวันครบรอบ 11 ปีวิวาหวานเมื่อวานนี้ทำเอาสาวเอ๋งอนหนักสะบัดบ๊อบใส่เลยอะ
ทุกวันนี้ยังงอนอยู่เลย วันนี้ยังงอนอยู่เลย แล้วถ้าประโคมข่าวกันขนาดนี้ กูตายแน่กูตายแน่ ผมกับเอ๋อยู่ในช่วง dead air อยู่ จะสังเกตว่าเขาจะลงคลิปว่าเป็นผมขอโทษ มันเป็นคลิปประชดให้ผมได้เห็นว่า ผมควรจะขอโทษ ผมก็ขอโทษครับจริงๆผมผิดเองอ่ะคือมันควรจะจำได้ลืม
จริงๆอยู่ในช่วง dead air หรือเราจะ dead
ตอนแรก dead air ก่อน หลังๆจะ dead เองไม่ได้ dead air dead เอง ก็ หายงอนนะครับเอ๋ครับผมเพราะว่า <laughs> พี่ ถ้าทั้งปีเนี้ยพี่ไม่ทำอะไรผิดพลาดมาเลยเนี่ยการที่พี่พลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้างพี่เชื่อว่าเอ๋จะข้ามมันไปได้ครับผมสู้ๆนะครับเอ๋พี่เป็นกำลังใจให้
เอสู้หรือเราสู้
ผม <laughs> นี่หักไมค์ทิ้งได้ไหมสมมติเราโกรธเขาโกรธเนี่ยเขา จะหายไปเลยเขาก็จะเงียบไปก่อนเราก็โตพอที่จะไม่ ไปหาเขาตอนนั้นเพราะมันไฟมันกำลังคุกรุ่นอยู่ก็ปล่อยสักพักหนึ่งพอเวลามันห่างไปอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเย็นลงพอเย็นลงเขาก็จะเริ่มให้อภัยเราหรือเราก็เริ่มจะเย็นลงด้วยเราก็ขอโทษเขาอะไรเงี้ย
อันนี้ขอโทษตลอดเลย
ขอโทษตลอดเลยขอให้ช่วยเอาไปลงด้วยนะ เอาไปลงด้วยเป็นการขอโทษก็ไม่เป็นไรครับก็เขาคง จะได้ดูแหละ
อาจจะต้องพาเขาไปแบบว่าไปดินเนอร์หรืออะไร
คงจะต้องส่งไปตับใหญ่เลย นะฮะต้องปนเปื้ออีกสักนิดนึงก็เดี๋ยวหลังจากนี้ แล้วที่สำคัญ ผมยังไม่ได้ลง IG เพื่อเป็นการสรรเสริญ 11 ปีของผมครั้งนี้ เลยมันก็เลยเดี๋ยวผมต้องไปคิดแคปชั่นเท่ๆก่อนแล้วก็ลงไป สถานการณ์อาจจะดีขึ้นครับผม
11 ปีนี้ภรรยาเราเป็นยังไงคะ
มันยังไม่เลิกขยี้อีกอะไรนะครับผม 11 ปีนะฮะเอ๋ทำหน้าที่ภรรยาได้ดีมากครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเอ๋เนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกจริงๆว่าผมจะ ใช้ชีวิตหรือว่ามีชีวิตที่มีความสุขขนาดนี้ได้ยังไงเพราะว่าการที่เลี้ยงลูก2คนเนี่ยในช่วงที่กำลังเติบโตมาเนี่ยมันต้องใช้พลังงานพลังใจของแม่เยอะมากคือผมเชื่อว่าเอ๋ก็เป็นไม่ได้ดีที่สุดนะแต่เอ๋เป็นผู้หญิงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผมแล้วแล้วผมก็เชื่อว่า คู่เราก็เป็นคู่ที่เหมาะสมซึ่งกันและกัน หายงอนเถอะนะจ๊ะ
ไม่แค่ออกปากว่าจะไม่ลืมวันครบรอบแต่งงานอีกแล้วนะจ๊ะเมียจ๋าคุณพ่อป๋อยังไม่วายฝากละครเรื่องล่าสุดชายแพทย์สยาให้ติดตามด้วยค่ะ
รุ่นใหญ่ก็เดินหน้าง้อต่อไปมารุ่นเล็กกันหน่อยนะคะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ยืนยันสถานะชัดเจนละกลายเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะคะและเพื่อนสนิทค่ะมาจุฑาวุฒิแซวหนักมากน้องใบจะว่ายังไง
ใจแบบทะนุถนอมอะเนี่ย ทำไมตอนเป็นกูมันตกวะ
ถ้าเป็นพี่มาร์ทคือพี่เฟิร์นตบจริงไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วถ้าเป็นนาย
พี่บอก
สองมาตรฐานชัดเจนไปเลย สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังยืนยันสถานะแฟนกับหนุ่มนายณภัทรแบบเต็มปาก สาวใบเฟิร์นก็กลายเป็นคนมุ้งมิ้ง โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับหนุ่มนาย ถึงขนาด say good morning good night กันทุกวัน จนเพื่อนพากันแซวขำๆว่า เวลาอยู่กับคนของใจสาวใบเหมือนโดนผีเข้ายังไงไม่รู้อะ
ถ้าหนูกับเพื่อนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนไปอยู่แล้ว มีมุมใส่ใจมุมงุ้งงิ้งกันก็มีแต่ไอความเป็นเพื่อนที่เรามีให้กันมาเป็นตั้งแต่แรกมันก็ยังมีคือมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างสบายอะค่ะ
มีความเป็นหญิงมากขึ้นเวลาอยู่กับนาย
บางเวลาค่ะจะมีแบบบางทีก็มีมุมงุ้งงิ้งคุยโทรศัพท์บ้างแต่ที่เมื่อก่อนไม่เคยมีเหมือนผีเข้าอย่างที่มาร์ทบอกบางทีก็ ก็มีอะไรอย่างงี้
เรายังเรียกไอ้นายอยู่ไหม
เคยมีหลุดบ้างเขาก็จะแบบเอ๊ะอย่านะไม่ให้พูดไม่อยากให้พูด
สิ่งแรกที่ตื่นมา
Morning
ทักกันทุกวันไหมเฟิร์น
ในไลน์ ทุกวัน
ทุกวันจริงเหรอ
จริงๆก็คือนายเคยกลัวเขาน้อยใจแล้วหนูก็เลยถามมาร์ทว่าเฮ้ยน้อยใจเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเพื่อนเป็นกับเขาปกติคนที่ควรรู้สึกแปลกคือนายต่างหากเขาบอกงี้
ก่อนนอนหลับ good night ไหม
ก็เลยอ๋อโอเคเพื่อนคงเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคอลเลกชันชุดว่ายน้ำของหนูใบที่ปล่อยออกมา หนุ่มนายเนี่ยไม่มีหวง แถมยังชมว่าน่ารักอีกต่างหาก และเร็วๆนี้ถ้าทั้งคู่มีเวลาว่างตรงกัน ก็อาจจะมีทริปสองเรามาเสิร์ฟให้แฟนๆได้แซวกันด้วยจ้า
คุณผู้ชมได้ดูข่าวนี้ไหมคำใบ้คู่รักเสียงดีซุ่มเลิกเงียบหวยไปตกอยู่ที่คู่ของแกงส้มกับดาวนะคะเราก็เอ๊ะจะใช่หรือเปล่าที่นี่ก็ได้เจอดาวค่ะก็เลยถามมาให้
ถ้าสมมติว่าหนูเลิก หนูไม่เงียบ เพราะว่านี่คือขบวนสุดท้ายของหนู ถ้าหนูเลิกหนูต้องประกาศกร้าวว่าหนูเลิก เพราะหนูไม่สามารถรอได้นานกว่านี้แล้วโอเคเพราะฉะนั้นไม่ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าคุณจะไม่แก้ข่าวไม่ลงอะไรเลยเหรอ เราก็เลยบอกว่าทำไมต้องลงด้วยอ่ะเพราะว่าถ้าคนที่ตามเราอยู่จริงๆเขาก็จะรู้ว่ามันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความหวานของเรามันลดลงไปไหม
ว่าแย่จังเลย <laughs> ก็เอาจริงๆช่วงหลังๆก็ห่างประมาณนึงเหมือนกันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาน้อยทั้งคู่ค่ะแต่ว่าก็ทุกอย่างมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าเลิกก็คงทุกคนจะได้รู้ค่ะไม่มีแต่ก็ดีที่แบบอย่างน้อยคู่รักเสียงดีแล้วมันมาที่เราเสียงดีแล้วก็เอ้ยไม่เสียชี ที่ ร้องเพลงมา20 ปี ได้อยู่ถ้ารอให้ถูกหวยอะชาตินี้ไม่น่าได้แต่ง
แต่
น่าจะได้เจออีกทีชาติหน้า
เขาอาจจะเอารางวัลที่หนึ่งมาให้เราเซอร์ไพรส์เลย
คือด่า ไม่ได้เลงไม่ได้เลง พี่หนูจะดูไม่เป็นกุลสตรีหรือเปล่า ก็ไม่ได้เร่งค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
สรุปว่าไม่ใช่คู่นี้เป็นคู่ไหนเดี๋ยวเรามาช่วยกันเดาและช่วยกันสืบต่อไปนะคะและสำหรับแฟนๆอุ้ยเสี่ยวป้อฉายวันนี้วันแรกเลยนะคะก็ยังคงไปหลิวเตอร์หัวกับพี่เหลียงเฉาเว่ยเหมือนเดิมนะคะหนังเรื่องนี้มันสนุกมากคุณผู้ชมชิงไหวชิงพริบกันสุดเข้มข้นก็ติดตามกันได้นะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 6 โมงเย็นทางช่อง 9 หมายเลข 30 นะจ๊ะในเทศกาลหนังเมืองคานส์เนี่ยหนังไทยเรื่องแมนสวงเราได้รับความนิยมมากเลยนะคะเพราะว่าเราได้หยิบเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยมานำเสนอด้วยฝรั่งชอบค่ะ
แค่เผยโฉมโปสเตอร์ของภาพยนตร์พีเรียดกลิ่นอายความเป็นไทยเรื่องแมนสรวง ก็ดึงดูดสายตาชาวต่างชาติ ทั้งยังติดเทรนด์โลกอย่างรวดเร็วค่ะ นี่เป็นผลงานของ art director มือฉมังนักรบมูลมานัส ที่ตั้งใจออกแบบเพื่อมาเปิดตัวที่เทศกาลหนังเมืองคานส์โดยเฉพาะ ซึ่งเนื้อหาที่นำไปสู่โปสเตอร์สุดปราณีตคือเรื่องราวจากแรงบันดาลใจของกฤษดาวิทยาขจรเดชผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างที่เล่าย้อนอดีตไปยังสมัยรัชกาลที่ 3 ผ่านการแสดงของไมค์ภาคภูมิและอาโปณัฐวิน พร้อมทั้งสอดแทรกปมต่างๆเอาไว้ในเรื่องอย่างวิจิตรด้วยค่ะ
Feedback ก็ดีมากเลยครับ เพราะว่าใน teaser ของเราเนี่ยมันก็จะบ่งบอกนิดหน่อยว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องรำอย่างเดียวเท่านั้นอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันเป็นปริศนาลึกลับอะไรเงี้ยครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับก็เราได้ไปดูมาก็มีการติดเทรนด์ Twitter เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ในอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเลยครับต้องการที่จะพูดถึงเรื่อง ความเป็นไทยที่ผสมผสานเนาะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับนานาอารยประเทศนะครับในปลายสมัยรัชกาลที่3งานเนี้ยที่ได้ทำเราได้ตีความเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาผสมกับจินตนาการนะครับแล้วก็ถ่ายทอดผ่านหนังที่ถ่ายทอดออกมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทแล้วก็ หลายภาคส่วนร่วมมือกันมากๆแล้วก็นักแสดงของเราก็มี passion มากๆในการที่จะถ่ายทอดความเป็นไทยเนาะอย่างนักแสดงอย่างคุณอาโปเนี่ยเขาก็ไปซ้อมรำไทยเป็นเวลาอันยาวนานมากๆนะครับที่จะออกมาในเรื่องนี้หรือว่าคุณมายครับเขาก็ไปซ้อมไปฝึกซ้อมกลองตะโพนต่างๆอะไรเงี้ยครับกับครูดนตรีไทยจริงๆเลย
ชาวไทยเตรียมพิสูจน์ความลึกลับและศิลปะสวยงามของภาพยนตร์ไทยเรื่องแมนสรวงพร้อมกันได้ในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ค่ะ
คืนนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์เวลา 11 น.นะคะสวัสดีค่ะ